อรุณสวัสดิ์นะครับ เช้านี้วันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2565 นะครับ มาแล้วนะครับ พายุโนรูนะครับ วันนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้านะครับ ด้านหน้าของผมนะครับ จะตรงไปเป็นแม่น้ำมูลนะครับ พายุโนรูเริ่มส่งผลแล้วนะครับ เช้านี้วันที่ 28 กันยา พุทธศักราช 2565 เวลา 6 โมงเช้านะครับ ดูนะครับ พายุกำลังมานะครับ ตามที่ติดตามพยากรณ์อากาศนะครับ พายุนี้กำลังแตะที่จังหวัดอุบลนะครับ กำลังแตะพื้นที่ประเทศไทย นี่ขนาดพายุกำลังแตะ ประเทศไทยนะครับ ส่วนที่ถ่ายนี้เป็นอำเภอรัตนบุรีนะครับ ตำบลดอนแรดนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อนะครับ ระหว่างจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ ร้อยเอ็ด แล้วก็สุรินทร์นะครับ ให้ดูน้ำนะครับ น้ำ มากมายนะครับ น้ำเยอะนะครับ น้ำก็จะล้นคันไดแล้วนะครับ นี่เป็นคันไดที่กั้นนะครับ ระหว่างพื้นที่เขื่อนราศีสไลนะครับ แล้วก็ พื้นที่ของชาวบ้านนะครับ บริเวณนี้เป็นคันได นะครับ อันนี้เครื่องสูบน้ำที่ชลประทานนะครับ ได้นำมาระบายนะครับ คงไม่ทันนะครับ เพราะว่าน้ำ น่าจะเหลือไม่กี่นิ้วนะครับ ก็จะล้น แตะคันไดนะครับ ล้นขอบคันไดนะครับ แตะขอบคันได น้ำเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ ยิ่งพายุโนรูเข้ามานะครับ คาดว่าคงจะล้นนะครับ ไม่รอดแน่ๆล่ะครับ ดูน้ำนะครับ มันเยอะเหลือเกินนะครับ คาดว่าตำบลดอนแรดคงจะไม่รอดนะครับ เพราะว่าน้ำมันเหลืออีกไม่กี่นิ้วก็ จะล้นนะครับ นี่น้ำเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือถนนที่วิ่งนี่คือเป็นคันได เขื่อนราศีนะครับ ซ้ายมือนี่จะเป็นน้ำที่จะเขื่อนนะครับ หลังจากที่ ฝั่งทาง ราศีนะครับ คือแม่น้ำเสียวที่มีข่าวนะครับ ที่ว่าคันได ขาดนะครับ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้ดูน้ำนะครับ มันเยอะขนาดไหนนะครับ เห็นครึมๆนี่คือพายุโนรูกำลังเข้ามานะครับ นี่วันที่28 กันยา เวลา6 โมงเช้านะครับ ติดตามการอัปเดตต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ